ฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยฉันจะต้องแต่งหน้าทุกวันเลยนะ หลายคนเข้าใจว่าการแต่งหน้าทุกวันเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยหน้าเหี่ยวหน้าแก่ง่ายไม่จริงค่ะ แค่เราทำความสะอาดผิวให้สะอาด clean ให้สะอาดก่อนนอนก็พอ แล้วก็บำรุงทุกครั้งเลย และเครื่องสำอางที่เลือกใช้ก็ไม่ใช่ใช้อะไรก็ได้ ควรจะต้องเลือกก่อน ควรเป็นเครื่องสำอางที่ทั้งบำรุงในตัว ไม่ทำลายสุขภาพผิวของเรา ไม่ใช่ยิ่งแต่งยิ่งแก่ ต้องยิ่งแต่งยิ่งเด็กโอเคไหมคะเนี่ยเหมือนแป้งเพชรคอลลาเจนตัวนี้ มีผงเพชรแท้ผสมอยู่ ผงเพชรเนี่ยบำรุงผิวหน้าที่สำคัญนะคะ เจ้าจะไปงานบวชงานแต่งงานรับปริญญารับรองว่า อยู่ตรงไหนของเฟรม หน้าคุณจะปริ้งปริ้งวิ่งวิ่งผงเพชรกระจายแสงสะท้อนแสงไฟแฟลชงามกว่าหมู่เลยในรูปนั้นและที่สำคัญนะ แต่งเช้าตกเย็นสีก็ยังไม่ drop ค่ะ อันนี้คือปัญหาระดับชาติมากๆเลย ดังนั้นถ้าอยากให้สวยเช้าจรดเย็นเลือกให้ดี หรือไม่ต้องเลือกฉันเลือกมาให้แล้วฉันอายุ 40 กว่าแล้วฉันต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแน่นอน แป้งเพชร Richest Collagen Diamond Perfect Powder ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะจ๊ะ